สวัสดีค่ะชื่อบุญรอดค่ะอายุ 29 ปีน้ำหนัก 56 ส่วนสูง 169 สัดส่วน 36 28 35
34ค่ะ
เอาไปนะ
มึงเขียน34ค่ะ
มันดีก็ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อภูเขาค่ะ อายุ 28 ปี น้ำหนัก 75 กิโลกรัม ส่วนสูง 176 เซนติเมตร สัดส่วน 38 30 38 ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแคสงานกันนะคะ หนูสองคนนะคะเป็นสองคนสุดท้ายแล้วที่จะต้องแข่งกันว่าใครจะได้เข้ารอบเดี๋ยวเราจะมีการแต่งหน้ากันทั้งหมด 10 ลุคนะคะ แต่งให้เต็มที่เลยนะเดี๋ยวพอหนูทั้งสองคนแต่งครบ 10 ลุคแล้วเนี่ย จะมีการประกาศผลหลังจากเสร็จทั้ง 10 ลุคแล้ว
Poocao Channel
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เธอแผลไส้ติ่งมันยังไม่หายเธอ
ฉันเล่นตัว
สิ่งที่แบบว่าทำให้แผลไส้ติ่งหายเร็วไม่ใช่ในเรื่องของยา
การแต่งหญิงเท่านั้นแล้วล่าสุด
การแต่งหญิงจะเยียวยาทุกอย่าง
มันเป็นตัวของยา
สวัสดีใน TikTok ด้วยนะคะ
แคสกันสองคนนะจ๊ะวันนี้
ไหนเธอตั้ง topic ว่าอะไร
แต่งหน้าแข่งงานคุณกับคุณรัตดา
แรงมาก แล้ววันนี้ดูชุดของเราเนี่ยเป็น feel นางแบบโมเดลแบบมา cast งาน
นางแบบไหน
เธอ
คงผ่านเนอะ
นี่คือลูกค้าขอเสียงลูกค้าหน่อยค่ะวันนี้
สวัสดีค่ะ
นี่คือทำไมไปเข้ารอบ2คนสุดท้ายอะคะคุณลูกค้า
ค่ะจะมีการแต่งหน้า10ลุค
แรงมาก ใครเป็นคนแจกโจทย์คะเนี่ย
คุณรัตดา
ว้าย
แรงมากฉันกลัวแล้วว่า
ใครแฟนคลับคุณนายรัตดารัวหัวใจเข้ามาหน่อย
มันจะเลยนะ
ซึ่งวันนี้นะคะก็การแคสงานของเราเนี่ยเดี๋ยวเราจะแต่งหน้ากันตามโจทย์ที่คุณแม่รัตดาในนามลูกค้าเนี่ยจะแจกโจทย์ให้เราก็
10 ลุค
feel แต่งหน้าตามคำบอกทั้งหมด
ได้ 10 ลุค
10 ลุค
คิดว่ากี่ชั่วโมงมันเสร็จ
คิดว่ากี่ชั่วโมงเสร็จปกติไลฟ์นะใน TikTok นะ
ลุคเดียวมันก็ชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงไอ้
ใช่เธอ
อันนี้10ลุค
เฉลยตอนจบคลิปอีหยองแก่ หน้ายังแก่เลย
ลุค
ซึ่งแต่ละลุคเนี่ยก็คือแต่งไปแล้วก็ให้แม่ตัดสินทีละลุคโดยที่แบบว่าจด
ไม่ไม่จบไม่รู้เธอไม่รู้สองคนแต่
ได้
คนเดียวไป
ซึ่งเดี๋ยวเราพอ10ลุคปุ๊บก็จะประกาศว่าใครจะ cast ผ่าน
ได้งานขึ้นไป
แล้วแม่ก็จะมา recap เลยว่าแต่ละลุคของใครเนี่ยเป็นยังไงบ้างใช่ไหมคะ
ได้
อ่ะวันนี้เดี๋ยวเรา cast งานไปพร้อมๆกับไลฟ์ลงไปใน TikTok ด้วย
ฉันตั้งเน็ตแบบจุกๆวันนี้
แรงมาก
แบบชอบ
กรรมการพร้อมไหมแจกโจทย์
ฟังลุคที่หนึ่งลุคการแต่งหน้าลุคที่หนึ่งนะคะ
เริ่ม วิ
ลุคใสๆไปทำบุญ
<laughs>
ไปเลย เริ่มเลย
ฉันว่ามันจะต้องแบบว่าออร่ามาจากข้างในอ่ะ
มันต้องไม่เยอะ
ใช้เวลาเร็วหน่อยนะคะ
อุ้ยแรงมาก
เธอใช้เวลากันเท่าไหร่อะคะต่อหนึ่งลุค
ใช้เวลาไปแล้ว7 ปีก็
<laughs> เธอฉันจะบอกเลยนะใน TikTok ถ้าเกิดสมมติเธอคอมเมนต์มาตอนนี้แม่ระดาอ่านเมนต์นะคะใครอยากให้คุณแม่สลวนเนี่ยสามารถเข้าอ่านเข้ามาได้เลย
มันได้เลย
เดี๋ยวเจอเลย
<laughs>
ฉันให้เวลาหนึ่งลุคให้เวลา30
หนึ่ง
นาทีนะคะ
อุ้ยแรงมาก
ลูก10ลุคก็ปาเข้าไป5 ชั่วโมงละ
สุดคุณแม่อะไรวะ สุดคุณแม่ลัดดา
ใช่
ไม่ถูกเหรอ
ถูกแล้วเหรอ
เออ
ถูกฉันจบปวส
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงก็ 30 นาที
10 ลุค
เออเอามา
สองลุค
ก็1 ชั่วโมง
เออ
ถูก
เก่งมาก
เอองง
เขาบอกว่าทำไมเน็ตดีจังภาพชัด
อ่ะแม่เตรียมกดกิ่งนะวันนี้นะคะเราใช้เน็ตของ dtac นั่นเองทุกคน วันนี้นะคะเราใช้โปรเน็ต dtac เติมเงินเธอจ่ายราคาเดิมได้เน็ตเต็มสปีดปริมาณเยอะขึ้น
สามเท่า
3 เท่าเล
แบบจุกแบบฉ่ำคน
ย วันนี้นะคะเรามี2โปรโมชั่นมาแนะนำเนาะสำหรับใครที่อยากได้เน็ตนานๆเล่นฉ่ำๆไม่มีกระตุกนะคะโปรแรกเลยนะคะ 99 บาทเน็ตเต็มสปีด12
อ่า เออ เออ
กิกนะคะจากเดิม4
เออ
กิกใช้ได้นาน7 วันนะคะเพิ่มมา3 เท่าแบบฉ่ำๆเลย
ฉ่ำมาก
แล้วก็อีกโปรหนึ่งนะคะ Beyond ขึ้นไปอีกเลเวลหนึ่งเลย
เออ ยังไงยังไงเด็ก
next
เริ่มอยู่เออ
level เป็นเน็ต Navis Calling นะคะ
เออยังไงลูก
ก็คือ149 บาทเน็ต24 กิกนะคะจากเดิมมันเป็น8 กิกไงก็เพิ่มมา3 เท่าแล้วก็ใช้ได้นาน7 วันเหมือนกัน
มัน24 กิกมันฉ่ำ
เป็นเน็ตแบบกวางยาคือถ้า Navis Calling ธรรมดาก็ว่าเลิศแล้วแต่ถ้า
เออ
Navis Video Calling เนี่ย
ฉ่ำกว่า
ก็ฉ่ำเลย
ภาพ
ภาพชัดเน็ตเต็มสปีดไม่กระตุกแล้วก็ได้นานด้วยไม่ว่าจะไลฟ์หรือวิดีโอคอลเนี่ยฉ่ำเลย
กัน เออ เออ นี่ไงนี่ไงเราอยู่เนี่ยไม่กระตุกเห็นไหมเออ
เห็นไหม ที่กระตุกอันนี้ไม่ใช่สัญญาณเน็ตนะคะ
ดู
คนกระตุก
ก็คือซื้อได้ที่ dtac App นะคะง่ายมากหรือว่าจะเป็นแบบว่ากดดอกจัน104ดอกจัน633แล้วกดสี่เหลี่ยมโทรออก
เออง่ายมาก
หรือว่าอีกโปรหนึ่งกดดอกจัน104ดอกจัน643สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกเลยค่ะเป็นการส่งแบบ
เออ
Navis Calling
เออแบบนั้นก็นี่
Navis Calling
เอ อ
มี FC บอกว่าขับรถไปซื้อเลยงั้นแม่อวยยิ่งกว่า
เธอไม่ต้องขับรถค่ะมันซื้อในแอปซื้อในแอปได้ค่ะ
เจ๊เบียร์กับเพชรปากปลาร้าคู่กันเวอร์
เฮ้ยทรงเดียวกันเหรอ
ถักเปียไม่เกรงใจจอนเลย โอลีฟโอลีฟเบาได้เบาลูกโอลีฟ
โอ๊ยอ่ะเสร็จแล้วค่ะเสร็จยัง ลุคแรก
ลุกงานวันเกิด
โอ้ยได้
หืมไม่ยอมกันเลย
อุ้ยแต่มันทรงคล้ายกันอยู่ปะ
สวย
คล้ายเมื่อกี้อันแรกก็คล้ายกันเหมือนก๊อปกันเลยอะทรงผมอะ
ดูสวย
โหวตเลยค่ะทุกคน
อ่ะช่วยคิดช่วยแม่ดูเลยลูกโอเคพอ
ธีมอะไรคะพศ
วันนี้อันนี้ธีมฟ้าไหนกำลังแต่งธีมฟ้าไหน มาแล้ว <laughs> บุญรอด
ฟ้าเพื่อชีวิต
โหบุญรอดบุญรอดเธอแต่งหน้าสวยแต่ผมเธอไม่ work ภูเขาว่าผมสวยแต่งหน้าไม่สวย
เดี๋ยว
อ้าวแม่พี่ผมหนูก็ไม่ได้ว่าสวย <laughs> แม่
ไม่พออยู่กับบุญรอดแล้วผมภูเขาดูดีขึ้นมาเลยเออ
ดูดีใช่ไหม
ฟ้าผ่า
เธอมากันนะ
ฟ้าร้อง
มาไหน <laughs> ทุกคน ทำไมถึงต้องไปค้าขายกัน
คือก็มีที่มาที่ไปนิดนึงคือเมื่อสมัยตอนที่ 30-40 ปีที่แล้วยายบุญรอดขายข้าวแกงแม่ก็ช่วยเป็นแม่ค้าขายข้าวแกง ก็อยากจะรู้ว่าลุคสมัยนี้กับลุคสมัยเมื่อ 40 ปีที่แล้วเป็นยังไงต่างแตกต่างดูดิใครจะสวยกว่ากัน
เดี๋ยวเจอเลยตอนเลย
เจอเลยอ่ะไม่พูด
เราต้องแต่งเข้มเข้าไว้เพราะว่าแม่ค้าข้าวแกงจะขายดีมากไม่มีเวลาเติมแป้งเติมตาอะไรอย่างนี้
ใช่ <laughs> เกลียดคำว่าไม่มีเวลาเติม
ใช่ไหม
เพื่อนยัง
โอ้ยเหมือน
อุตตา
<laughs> เจ๊ใส
มันคือเรื่องอะไร
แล้วไม่ใส่พริกเหรอ
ไม่ได้แล้วนี่
ของฉันเป็นไอ้นี่นี่ข้างนี้เป็นแกงพะแนงข้างนี้เป็นแกงเขียวหวานแล้วปล่อยพะโล้
มัน
ข้าวแกง
ใช่ไหม อ่ะตัวต่อไปคือ
เวอร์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 
แม่ไปรู้ได้ไงไปเอามาจากไหน
ฉันน่ะเป็นผู้ติดตาม TikTok พวกเธอฉันก็เห็นพวกเธอพูดเวอร์
แรงมาก
ให้เธอทำแต่งมาให้ฉันดูซิแต่งแบบไหนเวอร์เวอร์เวอร์อ่ะเริ่ม
ฉันแบบเป็นพ่อประกวดมิสฟาบูลัส
แต่ฉันแต่งเป็นเจ้าของเวทีประกวดมิสบูรัส
เออเป็นวิดีโอเลยเหรอ
ใช่ฉันเป็นพี่แวนตัน
เวอร์
วะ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 
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีเลย ว่าไว้ก่อนค่อยอ่อนลง Once in Paris ขอบคุณนะเลิก ที่บอกว่าแม่เป็นหงอคง เหมือนว่า แม่ขอคะแนนยังบุญรอดเป็นแค่ผู้เข้าประกวดแต่หนูเป็นเจ้าของเวทีมิสบุญรอดเลยเจ้าของคำว่าเวอ
บ้า
เวอ เวอเวอเวอตัวต่อไป
One in ปักกีรี
โอ้
ขออีกทีขออีกที
One in ปาคลี
ทำไมแม่ถึงเอาคำนี้อ่ะ
ก็แม่ศึกษามาแล้วว่านี่เป็นภาษาฝรั่งเศส
อ๋ออู้ ไม่ใช่ฉันเพิ่งพูดเมื่อกี้เหรอ แล้วแม่เหมือนคิดไม่ออก
ตอบ เหรอ
Once in Paris
ทั้งหน้าทั้งตาทั้งปากจมูก
สาวปารีสนี่เขาเอาจริงๆป้าเป็นคนคูลๆแบบไม่ได้แต่งเยอะอะไรมากอ่ะ
นะบอกแล้วกัน
<laughs> อีดอกแม่เพิ่งแจกโจทย์มา1 นาทีที่แล้วมึงทาปากลุกต่อไปเสร็จเลย <laughs> โคตรงง
ไง One in Paris
วันนี้อะไรนะเอาอีก
ปารีส
โอเค ถ้ามึงว่าได้กูก็ว่าได้
วอนอินเมาคลี
หนูหรือมันแม่เช็คด้วยเมาคลี
เมาคลี
แม่โจทย์ต่อไปคืออะไรคะ
ลูกผู้เทพทะเลค่ะเอา
หุ่นละหุ่นละแต่งมาไทยเลยเธอเป็นยังไง
เห็นภาพที่ดีกว่า
เธออีดอกกูแต่งเป็นอะไรดีวะกูว่าหนวดกูงอกแล้วกูว่าเป็นสาหร่ายไหม ฉันรู้แล้วฉันจะแต่งเป็นปะการัง ฉันไม่ยอมหรอกความทะเลมันคือสีฟ้าคนนี้บอกว่าสวยมากบล็อกเลย fake news
เอาบอกเขาแล้วว่า ฉันเป็นแบบว่าเป็น
อ่ะเดี๋ยวเอเล่น
เตียงนั่งเตียงแบบ
ไม่กูรู้แล้วยูล่าเหมือนอะไรเหมือนหอยเม่น
ประกบเลยอ่ะแต่เดี๋ยวใครสวยอ่ะบุญรอดกันหนึ่งมาคนสองคนเลยทุกคนอ่ะ
เขาจะประกบ
เธอและนี่ค่ะ
มันมีกิมมิกอ่ะ
ผิดด้าน
มันมีกิมมิก
มีกิมมิก
มันมีกิมมิกด้วย
ทำยังไงกับมันดี
มันต้องเป็นตังหู
หรือมันจะต้องเป็นอะไรวะ
60
ไม่ใช่ 69
เป็นวิกฤตลูก
แล้ว
9
ทำไมกลับด้าน เน้นส่องกระจกเหรอ
อะไรวะน่ะ
มันไม่มันเขียนในตามกระจกไง
ทุกคนนี่
เอ้ย
อุปกรณ์สำคัญสำหรับวันหวยออก นี่เลย
ถึงที่บอกว่า69966699 100 คูณ 100
<laughs> รู้จริง
กูให้สีแรกเลยอีดอกไปเอาเร็วเรียกอะไร
กูเหมือนไปเล่นกินวิบากมาเลยอะ เหมือนไปเล่นกินวิบากอะ โซเฟียลามาอีกแล้ว โซเฟียลารับงาน Poocao Channel บ่อยมาก
งานแบบ
มาแล้ว
ใบหวยเลยให้เดาว่าเป็นเรื่องอะไรวันนี้
ที่แน่ๆไม่มี6ไม่มี9แน่ๆเพราะเราหัว
ต้องกับหวยเลย
เห็นแค่เลข1กับเลข0อ่ะกรรมการเก็บคะแนนไปแล้วลุกต่อไป
เรียบร้อย ที่เชียงใหม่
หมอสุนินครับผม
หมอสุรินทร์
คนไทยถูกว่า
แต่เล็บมึงอ่ะ
เล็บหมอสุนินเธอ บุญรอดมันหล่อนะเอาดีๆลุคเนี้ย
เออเจ๋งปะ
ลุคสุดท้ายอะไรแม่เร็ว
ลุคสุดท้ายคุณแม่ลัดดา
เออ
ลุคคุณแม่ลัดดา
อีโลยากมาก
ต้นทุนเธอสูงนะเพราะต้นเธอหน้าเหมือนแม่ เธอหน้าเหมือนแม่ลัดดาพี่บุญรอดเธอจะได้เปรียบ เธอขำอะไร
ทำหน้าเด้อ
ฉันแต่งเป็นแม่เธอนะ ฉันแต่งเป็นแม่เธอแล้วเธอมาขำหน้าแม่ตัวเองได้ไง แม่ดูมันดีมันบอกมันขำหน้าหนูซึ่งหนูกำลังแต่งเป็นแม่ด้วยซ้ำอ่ะคนแหล่กู่เขาหลักปลูกสีอาไซกันอะ
ลามกนี่คือแบบ
เล่มๆหรอ
ลำลามตัวนิดนึง นี่เป็นแม่ในบ้าบออายุแบบ20 กว่า
กระโดดกระโดด
อุ้ยดูดิกูว่าเนี้ยมึงชนะแน่เลยอ่ะเพราะมึงเอาใจแม่
เออ
แต่ฉันเป็นลูกอวยพรแม่ให้แม่อยู่ถึง100 ปียังไงล่ะ
ไม่เอาอ่ะฉันไม่อยากอายุยืนขนาดนั้น
งั้นกูไม่ต้องแต่งแล้วอีดอกกูแพ้แน่
ฉันกลัวความจำฉันเสื่อม
<laughs> กูแพ้แน่เหมือนอีลุคนี้เหมือนเคยเห็นแล้วเลยอ่ะ
ผมเป็นอย่างไร คุ้น
ใส่แว่น จะได้ไม่เหมือน เธอมึงใส่ออกมาแล้วแก่กว่าแม่ตอนนี้อีกอ่ะ <laughs> แล้วบอกว่าจะแต่งมาอายุ20หรือจะเปลี่ยนนะทันนะ
70
<laughs> ไปเพิ่มมาเยอะจังอ่ะ
ได้
คุณแม่ เสร็จแล้ว
ตอนแรกจะเก็บแบบแม่ไม่รู้เปลี่ยนดีกว่า
ทำไมฮะ
ใส่แว่นปุ๊บ70เลย
<laughs>
แม่จริงๆแม่60แต่ง70 เกิน
แต่
เธอเข้าใจคำว่าแบบนางพญาผมขาวปะ
เออ
เป็นแบบว่า
รู้เธอป้าชอบเรียกแม่กับแม่ผมเหงา
จริงปะเนี่ย
จริง
ซึ่งไม่ฉันไม่เคยรู้มาก่อน
เออผมเหงา
คือฉันน่ะเป็นลุคอวยพรคุณแม่ให้อยู่กับเราไปเป็นร้อยๆปียังไงล่ะ
เออ
คุณแม่ขอคะแนนได้เลย
โอเค
Poocao Channel อ่ะจบไปแล้ว10ลุคแต่อะไรรู้ป่ะแต่งอ่ะจนแขนจะหัก
เมื่อยเราไม่แข็งมาก
กระเทยแรงหมดแต่เน็ตอ่ะยังไม่หมดเลยค่ะเพราะวันนี้นะคะเราใช้โปรเน็ตดีแทคเติมเงินนั่นเอ
จริง ดูดิ จริง อ่า
ง
มีราคากี่บาทบ้างพวกเรา
ก็สามารถเข้าไปสมัครกันได้เลยที่ Dtac App เนาะเธอจะได้เน็ตเพิ่มขึ้น3เท่าในราคาเดิมนะคะแล้วก็วันนี้จะมี2โปรมาแนะนำก็คือโปรแรก99
เออ เออ
บาทนะคะเน็ตเต็มสปีด12 กิกจากเดิมเนี่ย4 กิกนะคะใช้ได้นาน 7วัน
เออ ปังมาก
ใช่แล้วก็อีกโปรหนึ่งนะคะก็คือ149 บาทได้24 กิกจากเดิม8 กิกนะคะใช้ได้นาน7วันเหมือนกัน
ชอบ
ไลฟ์ได้นานจริงๆเหมือนที่เนี่ยทุกคนเข้ามาบอกว่าหนูไปทำนู่นทำนี่มาแล้วกลับมายังไลฟ์อยู่เลย
จริง เออ มาตั้งแต่แบบ2 โมงกว่าจะ2 ทุ่มแล้วอะ
จ้ะ
ไอ้แม่เลยแขกแต่เราก็ไปกันดีกว่า
ลุคแรกเป็นลุคใสๆไปงานบุญงานวัด
ไปวัดเออบุญ
อันนี้แม่ให้ใครมง
ให้คุณบุญรอด
โอ้ยแรงมากทำไมอะคะทำไม
หน้ามันหวานอ่ะ
เอาหรออ่ะแล้วลุคที่สองอะคะลุคที่สอง
คุณภูเขา
ภูเขาชนะ
ผมสวยปากสวย
แต่แม่ก็ไม่สวย
ใครได้
ภูเขาได้
เย
อุ้ย้
แรงมากลูกสาวมา
ลุคที่สามเป็นลุคฟ้าไหน
อันเนี้ยเลือกไม่ถูกให้เท่ากัน
จริงหรอ
โอ้แรงมากดูดิ
เป็นไอ้นี่ลุคแม่ค้า <laughs> ข้าวแกง
ให้เจ๊ไฝ
อ้า
อ่ะ <laughs> มึงกูเหมือน
ลูกที่ห้าเวอร์เวอร์
ไบอันตันปะกูเหมือนไบอันตันปะ
อันเนี้ ยภูเขาเหมือนภูเขาเก่งเวอร์เวอร์ให้ภูเขา
ไม่เหมือนแม่เลยอ่ะ
ไบอันตันทุกคนครับ
เหมือนแม่เลยอะ
เหมือนว่า
เหมือนแม่
วัน
Once in Paris
ว่าบาเลย
ใครได้คะ
อันเนี้ยไม่พลาดคุณภูเขา
ภูเขาฮะโอ้ยภูเขามงใช่ไหม Once in Paris
โอ้แรงมาก
เออ
เพราะบุญรอดเป็น Once in เมาคลี
ใช่
เออ
ลุกทะเล
อันนี้ต้องให้คุณบุญรอดค่ะ
แรงมากหอยเม่น ลุคที่8เป็นลุคหวยออก
อันนี้ไม่ต้องให้คุณภูเขา
ขอหวย
เห็นไหมเห็นไหม
ขอหวยลูกชายแท้ลูกชายแท้
เก้า
คุณบุญรอดสิคะ
อ่า
ทำไมอ่ะ
เห็นไหมชายแท้เห็นไหม
แล้วหนูไม่ชายแท้ตรงไหนวะ
เหมือนหมอ หมอแบบลุคที่10
ลุคที่10เลย
ใครได้คะ
ตา
อันนี้ให้เสมอกันเพราะ
เอาหรอเพราะ
อะไรรู้ไหม ของคุณบุญรอดอ่ะคือเป็นใบสาวของคุณภูเขาคือ
ไม่สาวให้คนดูตัดสิน
คุณภูเขาให้เป็นของแบบอายุปัจจุบันกับของอนาคต
อ่
โอ้
เพราะจะเป็นแบบนี้อยู่แล้วสรุป
า
ได้
อ่ะสองคนน่ะเลือกทั้งสองคนเลยค่ะ
แรงมา
แรงมากปังมาก
ก มันไม่ใช่เท่ากันแบบการแสดงใช่ป่ะเป็นเท่ากันแบบจริงใช่ป่ะ
จริง
โอ้ยแรงมาก
เธอเสียใจเธออยากชนะเหรอภูเขา
ไม่อันนี้ว่าตามจริงไม่ว่าจะแข่งอะไรในช่องอ่ะอีภูเขาไม่เคยชนะได้เลย
แต่ จริง
ช่องกูด้วยซ้ำกูไม่เคยแข่งอะไรใครชนะเลยโอ้ยทุกคนวันนี้ก็คือสนุกมากแล้วคือเป็นการแต่งหน้าที่แบบว่า
ยาวนาน
ยาวนานที่สุดไม่เคยแต่งนานขนาดนี้เพราะอะไรเพราะเน็ตเราเยอะ
เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเน็ตไม่
อ๋อ
ไง สำหรับวันนี้นะคะพวกเราขอตัวไปเก็บของแล้ว
ไปล้างหน้าก่อนเพื่อเป็นหน้าแบบหน้าคุณหน้าแบบนี้เร็วๆเป็นนี่เร็วเลย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะทุกคนไปแล้วนะคะ
แม่รู้อยู่แล้ว
มือสิตัง
Poocao Channel
สร้างเลย
เคยเรียนทวีทาใช่ไหมใช่
ได้
เป็นรุ่นน้องแม่สีต่างเลย มาอีกแล้ว
วันนี้ก็มาเหรอ
แม่สีต่างมาตลอดเลย แถวบ้านเป็นลาดไปเป็นผืนไม้
เออ เออแล้วไงต่อแม่
แล้วฉันเห็นส้มมันกลิ้ง
แล้วไงต่อแม่
และฉันบอกให้หยุดมันหยุด
อะไรหยุดแม่
ส้มหยุด
เออ
ใช่เหรอ
คุณไปดูแม่ลัดดาดิแม่ลัดดาชอบบังคับให้ฉันทำแม่สีตางอ่ะ
ยังไม่หูอยู่